วิธีหยุดวังวนแห่งความฟุ่มเฟือยของลูกค่ะ ครูเก๋ MoneyMOM นะคะ วังวนแห่งความฟุ่มเฟือยก็คือการที่ลูกเราเนี่ยใช้จ่ายอย่างไม่มีเหตุผล ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายเห็นอะไรก็อยากได้ใช้เงินจนหมดไม่มีเงินออมนั่นเองค่ะ ซึ่งครูเก๋อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มสอนลูกด้วยวิธีง่าย ๆ ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ย สอนให้เขาออมเงินก่อนใช้จ่ายค่ะ สมมติคุณพ่อคุณแม่ให้เงิน 100 บาทให้เขาออม 10 บาท ให้เขาให้เงิน 1,000 บาท ให้เขาออม 100 บาทค่ะ ให้เขาค่อยๆออม ซึ่งหลังจากนั้นค่ะให้เขาตั้งเป้าหมายการออมเงินค่ะ ตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกแบบโอ๊ยฉันไม่อยากออมเลย มันเหมือนแบบมีเงินใช้น้อยลง แต่ล่อค่ะล่อให้เขาแบบตั้งเป้าหมายออมเงินเป็นในสิ่งที่เขาอยากได้ก็ได้ค่ะ สมมุติให้เขาคิดว่าเขาอยากจะเก็บเงิน 500 บาท เพื่อซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะมันจะมีช่วงเวลาในการที่เขาจะต้องเก็บออมอาจจะเป็น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนก็ได้ ช่วงระยะเวลานั้นค่ะที่เขาต้องเก็บออมเป็นช่วงเวลาที่เขาได้คิดค่ะ ยืดเวลาให้เขาได้คิดมากขึ้นว่า อุ๊ย ถึงระยะเวลานั้นเขาอาจเก็บออมได้สมมติครบ 500 บาทที่ 2 เดือนก็อาจจะคิดว่าโหเก็บมาตั้งนาน ไม่อยากใช้เลย อุ๊ย จริงๆแล้วอาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้ ระยะเวลานี้เองค่ะ เป็นระยะเวลาให้เขาได้คิดไตร่ตรองนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะซื้อ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะเริ่มมีนิสัยออมเงินและเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นค่ะ เขาจะใช้เงินน้อยลงโดยอัตโนมัติค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะคิดเลยเขาและหลังจากนั้นค่ะ เขาจะทำจนกลายเป็นนิสัยเลยค่ะ ได้เงินมาปุ๊บหักเงินออม 10% ทันที เขาจะเอาไปใช้จะอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะกลายเป็นนิสัยเขาไปโดยอัตโนมัติแล้วค่ะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นให้สอนลูกออมเงินยังไงดีครูเก๋มีปฏิทินออมเงินแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ได้เริ่มรู้จักการออมเงินค่ะ โดยครูเก๋จะมีคลิปสอนพื้นฐานการออมเงินให้ด้วย แล้วก็ในนี้ค่ะ จะมีเป้าหมายการออมเงินสอนจะมีเป้าหมายการออมเงินเริ่มจาก การออมเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ 7 บาทใน 7 วันจนไปถึงเป็นพันเป็นหมื่นในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นค่ะ โดยในนี้ครูเก๋จะให้ทั้งตั้งเป้าหมายการออมเงิน แล้วก็มีการวางแผนด้วยว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เก็บเงินได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ค่ะ ซึ่งในปฏิทินนี้ค่ะครูเก๋ยังมีนิทาน นี่ค่ะ ด้านหลังปฏิทินยังมีนิทานการเงินให้เด็กๆได้อ่านด้วยค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ เรื่องการเงินผ่านตัวละครนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้เรื่องการเงินผ่านตัวละครเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง2คนนี้ได้เลยค่ะ มันจะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้การเงินได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้เขาเนี่ย ซึมซับความรู้ได้โดยอัตโนมัติค่ะ ดีกว่าเราไปนั่งสอนว่าโอ๊ยลูกต้องออมเงินนะ ลูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ สอนผ่านการอ่านนิทาน สอนผ่านการทำจริงเลยค่ะ เขาจะเรียนรู้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยค่ะ